สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดินหาของกินกันจ้ะพี่น้อง
หิวหิวหิว
ไม่รู้ว่าหูจะกินหยังเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่
อืม ได้จ้ะ
คนก็หลายอยู่จ้ะพี่น้อง จ้ะ
อืม อืม อืม
จะกินหยังจ้ะพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ไปย่างเลือกเบิ่งของก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันจ้า ห
หนังไก่
หนังไก่แล้ว บ่หมุมไก่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดไก่ขายกับบ่หมุมไก่หนังไก่พร้อมเอาหม่าล่าไหม ดูดิ อือหือ กินอะไรดี หอยเชอรี่ เอาใส่ไปนำกันเลยก็ได้
เออไหม
เอา หยิบใส่เลย
ไม่กินไหม
แล้วแต่ เอา นี่จ้ะ ของหมักจ้ะพี่น้องของหมักนี่ ข้าวโพดบ่มีบ่จ้า มีบ่ <laughs> ฮะ
ยังยังพันในว่าง
บ่ได้ว่าง
เออ
อ๋อกำลังไปเอา <laughs> ข้าวโพดนี่แซ่บแซ่บเด้อจ้ะ อ๋อกำลังไปเอาบ่
คนว่ายังไปส่ง
<laughs> เอาข้าวโพดให้นำแน่จักสามไม้ มันจะของกิน ว้าว มึงไหนจ้ะ ปนยางหาของกินพี่น้องหมดเลย ไอติม ว้าว
สามสิบห้าสี่สิบห้า
<laughs>
คนขายอยู่ไหม ไม่อยู่
มาดูฝั่งนี้มา ยัง เอ้า งอแงทำไม
เอาแค่หนึ่งไหม
ใช่ไหม ของกินก็หลายหลายพี่น้อง จักสิกินอิหยังดอก เลือกบ่ถูก
โอ้โหเอาไหม นี่ขนมเยอะเลยไหม
<laughs>
เอาไหม
เลือกบ่ถูกของกินหลายโพดจ้ะพี่น้อง
นี่ของที่นี่เอาไหม
<laughs> เอาทุกอย่างเลยไหม
ไข่ต้ม
ป่ะจ้ะ ได้แต่หมาล่าแล้วเบิ่งทรงแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามโบ้กุ้งออนทัวร์เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ จ้า สงสัยได้แต่หมาล่าจ้ะพี่น้อง จักสิกินอิหยังดอกจ้ะ ตรงนี้ <laughs> เลือกบ่ถูกของกินหลายโพดจ้ะพี่น้อง เบื่อกับข้าวนำแหน่ จักสิกินหยังเนาะ
ใช่ หากินยากมาก
ฝาก
กินจนเบื่อ
ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามโบ้กุ้งออนทัวร์เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาทัวร์หาของกินพาเที่ยวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ๊ายบา
บายบายอูติดลม
ย <laughs> บ๊ายบายจ้ะ ยั่วๆจ้า มาและจ้ะพี่น้อง พร้อมกิน หอยเชอรี่ อืม
โบบี
ข้าวโพดจ้ะพี่น้อง บรรยากาศสิมืดๆเลยจ้ะพี่น้อง คือฝนสิตกเห็นไหม อื้อหือ